ผ่านหลอดอาหาร วิธีการก็คือคุณหมอจะให้อมยาชาในคอ ยาชาก็จะเป็นเจลกับสเปรย์ พ่นจนคอชาเลย แล้วก็จะใส่สายเข้าไป
แม่ไม่มีของมีค่าใช่ไหม
สายก็จะมีขนาดเท่ากับปากกาของพยาบาลอันนี้ ปลายสายจะมีกระเปาะหนาหน่อย คนไข้กลืนลงไป
ข้างหลังเป้แม่ไม่มีของมีค่าใช่ไหมไม่มี
คุณหมออาจจะให้ยานอนหลับอ่อนๆ
อย่าเพิ่งถาม
ผ่านเส้นเลือดใส่เข็มเล็กๆนะคะ ก่อนกลับเอาออกได้ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลอะไร ใช้เวลาตรวจประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง แต่ว่าจะต้อง ติดตามอาการหลังจากส่องกล้องแล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมง รวมๆก็น่าจะชั่วโมงนิดๆ หลังส่องกล้องเสร็จแล้วก็คือ กลับบ้านได้ ทานอาหารอะไรได้ตามปกติ ทานยาได้ตามปกติ
เขายังไม่รู้
วันนัดเจอหมอมีหรือยังคะ หมอหัวใจที่ส่งมา
อ๋อมีวันนี้จะนอนโรงพยาบาลด้วยค่ะ
เอ๊ะวันนี้นอนโรงพยาบาล
มีทำอีกอย่างหนึ่งค่ะ
วันนี้จะมีนัดตรวจที่ห้องสวนหัวใจอาคารสิริกิติ์คุณหมอชื่อคุณหมอไม่เป็นไร ชื่อคุณหมอธินกิจ อันเนี้ยเดี๋ยวญาติเอาไปยื่นที่ตรงห้องศูนย์หัวใจได้นะคะ พอยื่นสวนหัวอันเนี้ยไปญาติไปยื่นแทนได้ บอกเขาว่าเราส่องกล้องอยู่ ส่องกล้องเสร็จแล้วค่อยไปติดต่อตรงนั้นอีกทีนึงจะได้ไม่หลุดคิวนะคะ แล้วก็อันเนี้ยห้ามไม่ให้คุณยายทานอาหารอะไรเลย
เมื่อกี้หลงไปทานน้ำนิดนึง
งั้นเดี๋ยวต้องถามหมอก่อน เพราะว่าปกติอันเนี้ยห้ามเด็ดขาดเลย งดอาหารมาตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ตั้งแต่8 โมงเย็นแล้วค่ะ
8 โมงเย็นคือ2 ทุ่มใช่ไหม2 ทุ่ม แล้วเมื่อกี้บอกว่าจิบน้ำนิดหน่อยนี่กินตอนกี่โมงนะคะ
ตอนประมาณ7 โมงนี่นะ
นิดหน่อยนี่คือแค่ไหนนะคะ
นิดเดียวเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเรายื่นต่อแถวก่อนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยทีละท่าน ตรวจตามเวลาอยู่แล้วไม่มีหมายเลขคิว
เดี๋ยว ผิดได้ไหมคะ
ก็คือจากเต็มขวดเหลือเท่านี้เหรอคะ
ใช่เนี่ย
จากเต็มขวดเหลือเท่านี้ใช่ไหม ก็ประมาณ7 โมง อันนี้ไม่นิดเดียวคุณป้า ญาติเยอะอยู่ อันนี้น่าจะสักประมาณ เต็มขวดเหลือเท่านี้เอากี่ซีซี 100อันนี้ไม่นิดนะ
ไม่นิดอะเนาะเยอะ
จ้ะ เยอะเลย เดี๋ยวถามหมอก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นการกลืนกล้องผ่านหลอดอาหาร สำลักแล้วมันอันตราย ไม่คุ้ม อ๋อมีปัญหาเรื่องการกลืนอะไรไหมคะ สำลักง่ายไอบ่อย มีฟันปลอมอะไรไหมคะ
ฟันปลอมออกหมดแล้ว
ฟันปลอมถอดได้ ฟันโยกฟันจะหลุดมีอะไรไหมคะ มีเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แพ้ยาแพ้อาหาร
ไม่มี
ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอผลเลือดออกก่อนนะคะ แล้วก็รอถามคุณหมอด้วยว่า อันเนี้ยมันต้องเลื่อนหรือว่ายกเลิก เดี๋ยวบอกอีกทีนึง ไปชำระเงินให้ภายหลังนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่
แม่ไม่รู้
ยื่นเลย การ